สวัสดีครับ พบกับผมมานพินและ feelthai ดอทบล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ ที่เห็นนี้เป็นประตูที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับ ผมเจอที่ The Scenery Resort อ่า สวนผึ้งนะครับ คือเขาใช้ลวดเหมือนกับไม่ใช่ลวดสิครับ เป็นเส้นเอ็นเบ็ดนะฮะ แล้วก็โยงกับตะปูที่ตอกฝังไว้อยู่ในก้อนหินเท่ๆก้อนหนึ่งนะครับ เวลาประตูเปิดเนี่ยครับ ประตูเปิดไปเนี่ยมันจะมีลูกรอกอยู่ด้านหลังนะครับ แล้วจะดึงก้อนหินนี้ขึ้นไปด้านบนนะครับ พอเราปล่อยไว้แล้วเนี่ย ก้อนหินมันจะลงลงมาตามแรงโน้มถ่วงนะครับ แล้วก็ดึงให้ประตูงับปิดเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ มีลูกรอกเล็กๆอยู่ด้านบนนะครับ ก็เป็นไอเดียการออกแบบการตกแต่งห้องนะครับ น่าสนใจครับ เผื่อใครเอาไปสนใจใช้นะครับ เนี่ยครับ ก้อนหินถ่วงที่ประตูนะครับ มันจะถ่วงเข้าถ่วงออกแล้วก็งับประตูให้ปิดมาเหมือนเดิมครับผม ก็ไอเดียการตกแต่งห้องครับ